สวัสดีค่ะ ทุกคู่ทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน สบายดีกันบอกค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะหากันไปซื้อของมาพี่น้องค่ะ ก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศหลังบ้านนี่คือหลังบ้านแล้วนะคะพูนของเราเต็มรถเลย เดี๋ยวค่อยดูกันว่า ได้ยังแน่เนาะค่ะเนาะสิพามาเบิ่งบรรยากาศก่อน พาไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งหัวสิงไข่มัน งามงามหัวสิงไข่ปลูกด้วยมือตัวเองพี่น้อง ดินก็แข็งแข็งแม่สิว่าสิขุดขนานพักจากนาน ปลูกจากขนานก่อน ปลูกทีละนานพี่น้องเฮ็ดที่เดียวไม่ไหวเหนื่อย เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นลม เดี๋ยวเป็นลมพี่น้องค่ะ เพราะว่าน้ำหนักเกิน <laughs> เบิ่งอะไรเบิ่งต้นตะไคร้มันงามๆพี่น้อง อืมปลูกเองนะคะ สวย เดี๋ยวมันแล้วมันสิขยายออกไปแถวแคมหัวพุ่นแต่นี่ก็กินประวัติบ่ไหวพี่น้องเอ้ยนี่แหละหอม ใบมันก็หอมใส่ต้มไก่เด้อมันสิมีหกกอพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ มันยังบ่คันละได้แต่ข่าเด้อพี่น้อง ใบมะกรูดมันก็ได้แล้วเดี๋ยวได้แต่ข่าอ๋ออันนี้ใบมะกรูดด้วยนี่นี่นี่ก็ใบมะกรูดต้นนี่ยังบ่ตายเนาะยังบ่ตายแล้วนี่พี่น้องเรือซ้ำนี่ต้นชะอมมันก็ได้ ยังอยู่คือเก่าเลยพี่น้อง มันเอาบ่ค่อยใหญ่ปลูกติดหัวสิได้ทางออกคือเก่าบัดเมื่อหนาเมื่อในไป บางเทื่ออนาคตภายภาคหน้าเนาะใครจะไปรู้เนาะพี่น้องถือรางวัลที่หนึ่งนี่จากรั้วนี่มันก็จะเป็นรั้วห้วยเป็นรั้วกำแพงไปเลยพี่น้องเอ้ยจะได้ก่อกำแพงเลยบัดนี้บรรยากาศปลูกผักเยอะแยะ มีพี่น้องว่าทำไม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 ซื้อผักกินทำไมไม่ปลูกผักกิน ก็จะปลูกอยู่ค่ะ ยังไม่ถึงเวลาค่ะ ต้องหาฤกษ์หายามก่อนค่ะปลูกผัก ถ้าไม่มีฤกษ์ไม่มียามปลูกไม่ได้นะคะ <laughs> ต้องหาฤกษ์ฤกษ์กับยามนี่ก็คือ เลิกเลิกแบบแบบพักผ่อนร้ายแล้วสิแล้วก็ยามของมันก็คือยามยามดุยามมันพี่น้องค่ะก็หยอกคือดอกก่อนสิบ่คันละปลูกบ่แม่นหยังดอกน้ำมันก็ยังบ่แห้งเดี๋ยวสิต่อกอกน้ำมานี่ซะก่อนพี่น้องค่ะสิต่อกอกมานี่เอาเอื้อยขอยไปใส่หน่อยเอื้อยข่อยได้เดี๋ยววันเดี๋ยววันเอามาพี่ฮู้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  <laughs> เออเออเอออยู่ใช้ได้หรือบ่ได้หลายบ่เอามาเบิ่งด้วยเก็บเห็ดปวกพอเห็ดปวกออกอีกแล้วติมันว่าแล้วมันเอาเอาเนาะนี่พี่น้องดินมันแข็งอยู่เดี๋ยวแต่ต่อกอกน้ำก่อนจังสิขุดขนานปลูกผักพี่น้องปลูกมะพริกมะเขือแล้วปลูกพอสองสามนาใช้ได้บ่อันได้บ่เห็ดปวกนะเอาสวัสดี เอฟ ซี แน่
สวัสดีค่ะ ถูกบังคับ
<laughs> เอาอีกแล้วพี่น้องมีแต่คอยบังคับอยู่เรื่อยพี่น้องคือเปียกค่ะไปเล่นน้ำมาใช่ปะ
ไปเล่นน้ำไปเอาใหม่
ได้บ่ปลาแล้วแล้วขอทานนะ
แล้วแหละ
โอ้ยนะไปไปไปมาอาบน้ำเดี๋ยวสิตามไป
<laughs> เอานะ เออเออเออ
ไปหน้าเนาะมีมะขามบ่
เออ ก็มีอะไรก็ไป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 
โอเคโอเค เดี๋ยวคนแจวโอ้โอ้แป๊บ
เดี๋ยวไปหาเด็กหน่อยก่อน
เออเออเดี๋ยวสิพากันไปกินหมักสมบ้านพี่น้องคะมาเบิ่งแบบนี้ไปอาบน้ำจะเหยียบท่อประปาเด้อสิแตกเด้อท่อประปาแตกเด้อมาพี่น้องคะมาเบิ่งคลองว่ามันได้ยังไงมันไปมานะมาค่ะนี่ค่ะได้ที่นอนโดเรมอนให้น้องมานาเนาะค่ะเนาะอันนี้ของอันนี้ของน้องมานาเด้อพี่น้องค่ะเพิ่นสีสีอ่อนๆกว่าของแม่ของแม่สีสีเข้มกว่านี้จักหน่อยซื้อคนละอันไปเลยนะคะเนาะไอ้นอนกิ่งไปกิ่งมากิ่งไปกิ่งมานี่ค่ะของมันซื้อมานี่แหละกองเอลีอะไรอยู่นี่แหละ
เอาวันนี้พี่น้องเปลี่ยนตากล้อง
มานี่มานี่นี่จะโชว์จะโชว์แทนแทนแท
แทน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 
น อ่ะสวยจังเลยอ่ะสวยจังเลยอ่ะสวยจังเลยสวยจังเลยอ่ะสวยหนึ่ง
อืม อ่ะสวยจังเลยอ่ะสวยจังเลย อืม
เจ็ดสิบเก้าบาทเจ็ดสิบเก้าบาท
เอ้ยเจ็ดสิบเก้า
อ่ะใคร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 สวยยกมือขึ้นเย้ทำไงเย
ขอบคุณป้าก่อนแล้วบอกขอ้บคุณป้าที่ซื้อให้แล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณป้าค่ะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้าเห็นไหมขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณคุณป้าซื้อให้ก่อนแล้ว
ขอบคุณจ้าสิจ้า
ขอบคุณจ้า ใครใครสวยยกมือขึ้นใครสวยยกมือขึ้นนะห้นูสวยเออขอบคุณค่ะขอบคุณก่อน
โอ <laughs> ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะตบมือตบมือ
ขอบคุณจ้า
ยกโป้ด้วยยกโป้ด้วยยกโป้ยกโป้ยกโป้อ่าเอานะเอานะ
โยโก้ โอ้เสียตัวนี้งามเลย
สวยสวยสวยมีแต่ตัวสวยสวยขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
เขาก็เพิ่นเลยมัน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันดา
อ่า
ตบมือตบมือดีใจไหมคะนี่ว้าวอ่ะเอาตัวนี้ด้วยว้าวว่าไงสวยไหมพ่อ
<laughs> สวยตัวนี้ก็สวย
อืมสวย
เขียวออกน้ำเงินเนาะนี่
ใช่ค่ะ สวย อันนี้จะเป็นสี สีอะไรไม่รู้เนี่ย
สีชมพูอ่อนๆเนาะ
ชมพูผสมส้มเหรอ
เออ
เหมือนสีส้มเลยนะลูก นี่ก็สวย
อืม
นี่สีเหลือง อ่า
เออสีนี้ก็น่ารัก
ใครสวยใครสวยยกมือก่อน ยกมือขึ้นยกมือขึ้นอ่ะเห็นนะเห็นนะเอ้ย
ยกมือ
ทุจ้าขอบคุณจ้าแล้วขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
ขอบพระคุณค่ะ
นานพี่น้องเห็นว่า เห็นไหมพี่น้องขอบคุณจ้า
ขอบคุณมากนะคะ แล้วอ่าขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
อ่าเอ
เห็นว่าพี่น้องเอ้
ยจ้าจ้าจ้า
ยหอมให้กำลังใจหน่อย
เอ้ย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 แพงแค่ได้แพงจะแตะ
สาวขี้มูกลี
แพงจะแตะแพงจะแตะนะเจ้าเบิ้งนี่ นี่ แม่ก็ได้หม้อนี่เอาไว้ใส่ก้อยนี่เวลาก้อยเนื้อก้อยลาบลาบก้อย
เออสำบายเป็นยัง
นะคะเนาะเอาลงมานี่
เอาลงมา
อืมเอาเล่นข้างล่างค่ะเด้อ มาเบิ้งว่าพี่น้องได้ยังไงพี่น้องค่ะ นี่คอยก็ได้ได้หมอนี่ไอเพชรว่าอาอยากได้หมอแบบจับมาเวลาคนมือดึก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 คือ ก็ได้ได้แล้วพี่น้องบริแพงได้นี่เจ็ดสิบบาท
อืม
อันนี้เก้าสิบเก้าบาทตัวนี้ซื้อซองใบ อืมซื้อได้แนวหัวไว้อยู่ แนวหอยเพียงหน้าน้อยนะพี่น้อง
อืม
แล้วก็ได้กล่องอันนี้ กล่องไว้ใส่ผลไม้เข้าตู้เย็น
คือดี
ดี
โอ้ไว้แซ่ซีนข่อยครับอันนี้
มันบ่ได้นี่เขาใส่ผักเห็นไหมลูกอะ
อ๋อ
ก็ใส่ผัก ได้ของหมองมาหน้านี่
อืม
มีอันมีพี่น้องบอกว่า ให้น้องหยุดใส่ได้แล้วคือ เขาก็ใส่แต่แบบอยู่เพื่อนก็ไม่ค่อยได้ใส่ปันไดเด้อช่วงนี้พี่น้องคะ
ใส่เวลาเอาไปทางนอกกับยามนอน
ไปข้างนอกแล้วก็นอนกลางคืนแต่กลางเว้นก็ใส่ใส่ยุงเทือถอดแล้วก็เบิดมือก็บ่ได้ใส่พี่น้องคะ
แงนเอาคำแนะนำพี่น้อง
เขาก็แบบเออแต่ก็ประหยัดลงหลายเติบอยู่แต่ค่ะช่วงนั่งใหญ่นี่เพราะว่าส่วนมากมันก็บ่ได้ใส่ให้นั่งปันไดดอกค่ะอยู่เพื่อน นี่ค่ะ แนวล่างขวดนม อันนี้อันนี้แปดบาท สองอันนี้น่ะ เชื่อไหม
อืม อ้าวทำไมถึงเงินถูกจังเลย
แปดบาท ได้ส่วนลดได้ส่วนลดแลกซื้ออะไรเนี่ยแหละสักอย่างนี่แหละ
อ๋อ
เออนั่นแหละเขาทำส่วนลดให้ เออ
ดีมากเลย
นั่นแหละ ก็เลยได้จ่ายเงินแค่แปดบาทไอ้ตรงนี้น่ะเออก็เลยโชคดีเลย
อืม ครับผม
อืม นี่ไง ซื้อบ่วง ซื้อซ่อม ซื้อเราเด้อค่ะนี่เด้อ ซื้อเราเด้อค่ะเด้ออย่างดีเลยเด้อนี่เด้อ
ช้อนส้อม
นี่เห็นบ่นี่ ซื้อแล้วนี่ นี่แหละ อืมเตรียมแล้วนะพี่น้องคะ เตรียมแล้วทยอยซื้อของเขา จนกว่ามันครบ
โอ้
จนกว่าครบ
ที่นอนหมอนมุ้ง
อืม อันนี้ไม่เกี่ยวนะซื้อให้น้องมนาของแม่เดี๋ยวไปซื้อต่างหาก แล้ว
อืม
บัดมืออันอันนั้นของเฮาเฮาต้องสิซื้อหมอนที่นอนหมอนมุ้ง ซื้อพ่อได้เฮ็ดพิธีพ่อพี่น้องค่ะ
เอายังยังอีกครับวันนี้
ถุงดำถุงดำใส่ขยะ ได้ถุงดำใส่ขยะอันนี้ร่มน้องมะนาว
ที่นอนน้องมานาจังหวัด
พันพันกว่าบาทเท่าไรพันเท่าไร ห้าคูณหก
เขาคิดร่วม
ฟุตห้าคูณหกฟุต
ให้มันอย่างนั้น
เล็กย่างค่ะ
อืม
ย่างดีแบบว่ามันติดสนิม อันนี้หมอนข้าง หมอนข้าง
ให้มาหน้ากอดบ่หรือแม่ที่กอด
โอ้ยช้อนซ่อมมันซื้อมาหลายๆเลย อันนี้ของหนูมาหน้าเด้อตัวนี้
ไป
ซื้อจานให้เพิ่นเวลากินเขาวนางตักกินเอง
อืม อืม เอา
นี่แหละค่ะแล้วก็ได้ที่นอน แค่นี้แค่นี้ได้แค่นี้ค่ะ
เอาเอาไปว่างให้ แล้วก็จบคลิปกันเออ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ